สวัสดีครับทาทา channel ผมพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินไก่ต้มน้ำปลาทำเองครับพี่น้องเป็นตัวเลยหลังจากห่างหายไป สามสี่มื้อนะพี่น้อง <laughs> ไปหาเอ่อขุดมันนะพี่น้อง <laughs> รสชาติของชีวิตพี่น้องเอ้ยกลับมาอยู่ต่างจังหวัดลองเบิ่งพี่น้อง สุดยอดเลย แดดร้อนว่ามันหูยสุดๆเลยพี่น้องสุดๆเลย โอ้ยแต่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 เพิ่งจะเลี้ยวพี่น้องมัน <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันขอโทษขออภัยที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับพี่น้องเด้อก็ไลฟ์สดเอาอยู่มื้อหนึงอยู่ก็ จักสิว่าแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือว่าล่ะมาอยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะมา มาโลด อันนี้ไก่จะเป็นไก่ ไก่เหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ไก่เหนียวนี่ต้มน้ำปลามันจังแซ่บ อือ อือ อืออือ โอ้โหน้ำมันไหลจุกๆออก อืม โอ้โหพี่น้องสุดยอดโอ้ย โอ้โหอันนี้มีแจ่วบองกับน้ำจิ้มเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โอ้ยเงียบเลย อืม อืม เลอะเลอะ อืม แซ่บเจอพี่น้องมาแล้วมาเลย กินปุ๊บก็เลอะปั๊บ ลุยๆพี่น้องลุยๆลุยเลย มันดีเด้อ ไก่อันนี้ อืม เลอะไหมไปเบิด นี่พี่น้อง ตึงเว้ย เว้ย สุดยอด อืม แก้วเปรี้ยวพริกป่น อืม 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 โอ้ ข้าเขียวห้าง <laughs> หนังมันแซ่บพี่น้องไก่อันนี้ กรึบกรึบดี อืม หนัง อืม ของแท้ กรุบกรุบ อืม อืม แจ่วบองพี่น้อง เห็นบ่ อืม แซ่บ หลืบกินหนังมันพี่น้อง ใจเย็นๆโลด บ่ได้ฟ้าวฟังไปไสดอกมื้อนี้ <laughs> อื้อนี่ อืม อืม อีดำ ไม้ดำ เนื้อละเอิกไปเปื่อยแน่นๆ อืมพี่น้อง ขวมจ้ะ สิว่ายอมกินอีกละ <laughs> โอ้ยขนาดมีนึง โอ้ย นี่แหละสาเหตุที่เขาเอาไปเฮ็ดไก่ต้มต้มน้ำปลาไก่เหนียว เนื้อมันแน่นมันแซ่บ อืม คือเก่า อืม เข้าเลข หลักสี่ละ อายุหลักสี่แล้วก็แขวก็เริ่มห่างเริ่ม เริ่มร้อนเริ่มปวด <laughs> มาพี่น้อง บางคนบ่ทันถึงสี่สิบซ้ำเด้อ อืม ไก่คือมันมีเครื่องในวะ ลูกค้า เอาเครื่องในไปใส่ นี่ แซ่บ อือหือ เขา ไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งสูงแล้ว อื้อหือ ขอดักนะ อืม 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 ข้อข้อ บ้า ตื่นแต่เช้าไปหาเห็ดกินหัว อืม อืม อ่ะละพี่น้อง กินโดนไล่ เดี๋ยวพาน้องไปเล่นวัดก่อน อืม แซ่บ แล้วก็ มื้ออื่นมื้อ ซอยจุตามเคย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกันครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ให้กันมาขอบคุณเฮ้ย เหยียดอีโมเต้น <laughs> ตกใจเบิด เฮ้ย นอขีนขาก โอ้ย เออขอบคุณเลยลาไปแล้ว